โอ้โห อากาศหนาวมากนะครับตอนเช้าเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5กว่าๆนะครับ อันนี้คือลูกชิ้นย่างของเราทุกคน เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยผมจะให้ดูดาวนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ถึงที่พักของเรากันแล้ว เรามากินกาแฟด้วยกันนะครับตอนเช้าๆว้ายมันร้อนนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะทุกคน <laughs> คือว่าตอนนี้ ฟ้าก็มืดสนิทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้เห็น หมอกกันนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะทุกคนคือว่าตอนนี้ เราจะย่าง ไม่ใช่ปลาดุกย่างนะครับเราจะย่างลูกชิ้นย่างนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูน้ำพริกของผมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นน้ำจิ้มนะทุกคน เห็นไหมครับ โอเค อันนี้คือลูกชิ้นย่างของเราทุกคน เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยผมจะให้ดูดาวนะทุกคน วันนี้เราก็ไม่ได้ไปไกลนะครับเราก็อยู่ในแถวๆหมู่บ้านของเรานี่แหละตอนนี้เราก็ได้ย่าง ลูกชิ้นย่างกันแล้วทุกคนเนี่ยอันนี้คือน้ำจิ้มของเราทุกคนวันนี้ ไม่รู้ว่าผมจะปวดท้องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ ในบนภูเขานะครับพวกไฟพวกอะไรก็ปิดกันหมดแล้วเหลือแต่พวกเรานะครับยังไม่ปิดไฟทุกคน ตอนนี้ครับเราก็ได้ย่างลูกชิ้นของเราเสร็จหมดแล้วนะทุกคนไหม้ด้วยครับวันนี้ นี่นะครับวันนี้คือลูกชิ้นของเรา เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะทุกคนมากินด้วยกัน นี่ครับสุดยอดนะครับ อร่อยไหมครับ สุดยอดมากสุดยอดมาก อร่อยมากครับ เดี๋ยว ตอนเช้าๆนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูทะเลหมอกตอนเช้านะครับแล้วก็ดาวนะครับตอน กลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรากินหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูดาวนะทุกคนตอนกลางคืนประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะครับก็ตอนนี้ก็มีดาวอยู่นะครับแต่ว่าเรายังมองไม่เห็นนะทุกคน โอ้6 โมงเช้าแล้วนี่มั้ง โอ้ เรา นี่ครับตอนนี้เรายังมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะทุกคนตอนเช้าก็เราก็มองเห็นแค่ต้นไม้นะครับ แล้วก็จุดที่เราเผาไฟกันนะครับ หนาวหนาวหนาว ตอนนี้เรายังมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะครับ เราก็จะเห็น หมอกที่อยู่ข้างล่างนะครับเราก็ไม่ต้องไปไกลทุกคน เราขึ้นมาบนหมู่บ้านของเรานะครับก็ เราก็จะได้เห็นหมอกทะเลหมอกนะครับตอนเช้าเราไม่ต้องเสียเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไป ประมาณ10 กิโล20 กิโลนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านของเราก็อยู่ติดกับภูเขาอยู่ติดกับ ไอ้ ทะเลหมอกนะครับ เนี่ยผมก็จะ พา ทุกคนไปดูนะครับ ไก่ป่าทุกคน เมื่อกี้ บินขึ้นมาครับ เราถ้ามีลำโพงเรา ไอ้อยู่แล้วอย่า ทุกคน อย่าแล้วมีเพลงไม่มัน มาแล้วเอาไปให้ร้องเพลง
มามีด้วย
นี่เราก็แล้วตอนนี้
เราเห็นเลยเขาติด
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปกันต่อนะ อากาศหนาวมากนี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เห็น ทะเลหมอกกันแล้วนะครับ ตอนเช้า
ที่เราพูดเลยนะ
ฮะ
เขาขาปะ
ฮะ เนี่ยตอนเช้าเขาตีระฆังกันนะทุกคน ที่วัดนะครับ นี่ครับหนาวมากอากาศหนาวมากหนาวสุดๆไปเลยนะครับ โอ เค ตอนนี้เราก็ได้ถึงที่พักของเรากันแล้ว เราจะ เผาไฟ สวัสดีเช้าทุกคนวันนี้ก็ตอนเช้าประมาณ7 โมงกันแล้วนะครับก็จากเมื่อกี้ที่เราถึงมาก็ประมาณ6 โมง6 โมงตรงนะครับ อากาศหนาวมากนะครับเมื่อคืนเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างหน้าล้างตากันเลยเดี๋ยวเรากะว่าประมาณ8 โมงเช้านะครับเราก็จะลงไปที่แม่น้ำอุสุโกนะครับ เพื่อที่จะไปล้างหน้าล้างตาครับข้างหลังของเราก็จะมีกระท่อมเล็กๆอยู่ข้างหลังของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆแถวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ดูอะไรไปก่อนนะครับ เป็นหวัดเลยนะครับตอนเช้า
กาแฟไหมอ่ะ
<laughs> ตอนเช้าแล้วก็กินกาแฟนะทุกคน เราได้ยินเสียงรถนะครับทุกคนตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะกินไอ้ลูกชิ้นของเรานะครับที่เรากินไม่หมดนะครับเมื่อคืน แล้วก็กินมาม่าด้วยนะครับลูกชิ้นตอนเช้าด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่ ลองชิมดู <laughs> เราก็เอาอุปกรณ์ของเรากลับกันแล้วนะทุกคน ก็
วอเตอร์
หมอกก็กำลังขึ้นนะฮะตอนนี้ ผมก็รอดูไม่ไหวนะตอนนี้ก็ประมาณ8 โมง8 โมงเกือบจะ8 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนขวามือของเราก็จะเป็นหน้าผานะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างเนี่ยผมจะพาขึ้นไปปีนหน้าผานะครับ สมัยก่อนผมก็เคยปีนหน้าผาแบบนี้ทุกคน ตรงนี้เนี่ยที่ผมปีนขึ้นไปนะครับ ผมก็ได้ปีนขึ้นไปถึงข้างบนนะทุกคน จุดที่เราเห็นกันนะครับสมัยนี้ผมไม่กล้าปีนขึ้นไปข้างบนกันนะทุกคน ผมก็กลัวความสูงนะครับไม่เหมือนสมัยตอนเด็กๆนะทุกคนแล้วก็ปีนขึ้นไปตามเนี่ยยอ อะไรอะ ยอกไม้นะครับไม้ที่ขึ้นตามภูเขานะแต่เราปีนขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเราขึ้นปีนได้ประมาณครึ่งทางนะครับเราก็ลงมากันแล้ว นี่ครับความสูงก็เราน่าจะประมาณ30 กว่าเมตร40 กว่าเมตรนะครับ ก็สูงพอสมควรอยู่ เนี่ยไม้น่าจะเป็นไม้อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เวลาเอามีด ผ่าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะทุกคน มันเหมือนเลือดนะครับ เอาอันนี้มกนี่หว่า มกตัว เปลือกเถอะนะครับ น่าอากาศมันน่าจะหนาวนะครับมันก็เลยมารูตัวกันอยู่ ตรงต้นไม้นี้นะครับก็ยังมีหมอกอยู่นะครับทุกคนที่เราเห็นกันข้างหน้านะครับมันเป็นหมอกอากาศดีมากนะครับตอนเช้าสะพานก็ขาดหมดแล้วนะครับ ถึงแม่น้ำอุซุโกกันแล้วนะทุกคน เนี่ยเราใช้เวลาเดินลงมาไม่ถึง2นาทีนะครับ ก็ถึงกันแล้ว2นาที3นาทีนะครับ เร็วสุดก็ประมาณ3นาทีนะครับเนี่ยพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาแล้วแต่ว่าเรายัง มองพระอาทิตย์ไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะล้างหน้าล้างตากันก่อนทุกคน ครับ เดี๋ยวเราก็จะ กลับบ้านกันแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ถึงแม่น้ำอุซุโกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปวิดีโอกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับว่าผมจะมีคลิปอะไรมาฝากท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปกันแล้วทุกคน